สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆ1ใน100เลยครับ ตัวนี้คัดและเช็คมาอย่างดีครับกับค่าย BMW นะครับ ของดีจากเยอรมัน ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ E46 BMW 318i นะครับ เครื่อง 2,000 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนมือเดียวป้ายแดงครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหา E46 นะครับ 189,000 บาทนะครับ รถปี 2003 นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เลขรวมกันได้ 9 นะครับ รถสวยๆ สภาพงามๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ใครสนใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ มาดูรถได้เลยครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับ E46 นะครับ 318i ปี 2003 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ งามๆเลยครับ คันนี้ภายในระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆเลยครับ ภายในงามครับ มีไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถหรูทรงดีจากเยอรมันนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ BM 318i นะครับ ที่รู้จักก็จะเป็นสาย E46 นะครับ ใครไม่มั่นใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในแฟนเพจแฟนคลับในกลุ่มของ BM นะครับ ในเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลอะไรเยอะครับ รุ่นนี้หาได้ไม่ยากครับ ใครที่เล่นอยู่ก็จะรู้ครับว่าอะไรมี หาได้สบายๆครับ มีอู่ BM เยอะนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่มั่นใจก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าใครเน้นหาแบบสภาพงามๆนะครับ ก็คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่อยู่สาย BM นะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการดูแลดีครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยจัดนะครับ ภายในงามๆเลยครับ สวยกิ๊บเลย มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับ กับรถสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ รถขับไกลขับใกล้ขับได้สบายเลยครับ นี่แหละครับสวยๆแบบนี้ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เปิดราคา 189,000 บาท โทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปได้ตลอดนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ตัวนี้เครื่อง 2,000 นะครับ รถสวยสภาพเดิมมากๆนะครับ ใครหาอยู่คุ้มมากๆ ได้ทะเบียนนี้ไปก็แจ่มเลยนะครับ เลขมงคลรวมกันได้ 9 แบบนี้นะครับ รถสวยครับ เอกสารครบนะครับ ไปลองขับดูได้ งามมากนะครับคันนี้ ใครที่ชอบสนใจหา E46 นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ท้ายงามๆ หน้าสวยๆ สีสันเงาฉ่ำเต็มคัน ยางปี 2022 ครับ รถสวยมากคันนี้ E46 มือเดียวป้ายแดงปี 2003 189,000 บาทครับ